ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นักที่ทุกท่านก็ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นในหวยอีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทางหนึ่งกรกฎาคม โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกัน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ท่านนี้ก็แบ่งปัน แนวทางตรอง ตด แบ่งปันคู่เดียวสามห้า และก็ จับชุดสองสามห้าสี่สามห้าหกสามห้า เจ็ดสามห้าแปดสามห้า เก้าสามห้าครับท่าน ก็แบ่งปันรวม เจ็ดชุดนะท่านเจ็ดชุดรวมชุดสองตัวด้วย ก็เป็นแนวทาง อีกหนึ่งแนวทางนะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลัก หลักร้อย แบบเป็ดตัวนะ แบบเป็ดตัว ส่วนนี้ก็เป็น แนวทางที่ประพันธ์มา ก็แบ่งปัน เป็ดตัวนะขาดสองตัว เป็ดตัวขาดสองตัว ก็ส่วนนี้ก็เป็นแนวทางที่ประพันธ์มาครับท่านผู้ชม ห้าสี่สี่ก็ผ่านนะนะ สามเก้าห้าก็ผ่านนะท่าน ในท่านหมายนี้ครับก็แบ่งปัน ขาดห้ากับหนึ่ง ก็เหลือสอง สามสี่ หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สองสามสี่หกเจ็ด แปดเก้าศูนย์นะ ก็ขอบคุณจริงๆเลย แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง แบบสี่ตัววิ่ง ร้อยสิบหน่วย ก็ แนวทาง ที่พระพันมาสรุปแล้วก็มีผ่านนะ ก็ผ่าน แล้วก็มีหลุดด้วยเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะท่าน ก็ผ่าน ผ่านศูนย์ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ ก็เป็นแนวทาง อีก หนึ่งใบด้วย ไปต่อกันครับใบนี้ จับชุดสามตัว สามสูตรไม่ชูน จับชุด สุดที่หนึ่งหกสุดที่สอง แปด สุดที่สามห้าสอง ไม่ชูนะท่านจับชุดนะ จับชุดหกแปดห้าหกแปดสอง หกแปดห้า และก็หกแปดสองนะ ก็แบ่งปันรวมสองชุดเป็นแนวทาง หกแปดห้าหกแปดสอง ก็ขอบคุณจริงๆเลย แนวทางที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ กลุ่มกินุษแนวทางสองตัว ก็แบ่งปัน หกสองเจ็ดสองแปดสอง ห้าสอง หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม เจ็ดสี่ แปดสี่ หกห้า เจ็ดห้า หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าสาม สี่สาม สี่หก สี่เก้า ห้าเก้า ก็แบ่งปันรวม ยี่สิบ ชุด ยี่สิบ ชุดนะ ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปัน สี่ตัวนะท่านนะสี่ตัว ก็ ที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ผ่านห้าหกเจ็ดแปดก็ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งสองนะเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็สองสามสี่ห้านะสองสามสี่ห้า ก็ขอบคุณแนวทางนะ ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันดับ ตัวเดียวนะ แบ่งปันดับตัวเดียว ก็แบ่งปัน ดับดับสามนะดับสาม ก็ อดีตก็ สรุปแล้วผ่านอดีต สรุปแล้วดับผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับสามนะดับตัวเดียวสาม ในทันที่แล้วก็ดับสอง ในทันใหม่นี้ก็ดับ ดับสามตัวเดียว ต่อไปครับท่าน ผู้ชม ใบนี้ครับนะ ก็แนวทางกลมกินุษ แนวทางบนล่าง แบ่งปันเก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่นะท่าน แบ่งปันสาม ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ ท่านกลมกินุษเจ้าของแนวทาง สามตัว บนล่าง ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ครบสามตัวบนเนาะท่านเพชรสุพรรณ ท่านเพชรสุพรรณก็แบ่งปันแนวทางครบสามตัวบน ก็ ส่วนนี้ก็เป็น แนวทาง ที่ประพันธ์มานะท่านนะสรุปแล้วก็ผ่านนะหกตัว ครบสามตัวบน นายหกตัวนะท่าน ก็ แนวทางที่ประพันธ์มาก็ถือว่าผ่านนะ ห้าเก้าสามก็ผ่าน ห้าเก้าสามผ่าน ห้าศูนย์สี่ผ่าน ในฐานใหม่นี้ครับนะก็แบ่งปัน เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้านะ ก็แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ สำหรับข้อมูล แนวทางที่แล้วเจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าแนวทางที่แล้วก็ครบนะ แนวทางที่แล้วก็ครบ ต่อไปครับนะ ก็ใบนี้ก็เป็นแนวทางของ เพชรสุพรรณนะท่าน เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ วันวัน ก็แบ่งปันของที่ สองสี่หก เก้านะสองสี่หกเก้า เป็นแนวทางของที่สี่ตัว แล้วก็จับชุดนะ เก้าแปดหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง สามแปดสอง สามเก้าสอง สี่แปดสอง สี่เก้าสอง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะ แปดชุดนะท่าน ต่อไปครับใบนี้ วิ่งล่างวิ่งล่างนะ ก็แบ่งปันวิ่งสองวิ่งแปด วิ่งสองวิ่งแปดนะ ก็แบ่งปันวิ่งสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากนะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับใบนี้ครบบูญเนาะท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางครบบูญอีกหนึ่งใบนะ หนึ่งสี่ห้าหก เจ็ดเก้านะ หนึ่งสี่ห้า หกเจ็ดเก้านะ แบ่งปันหกตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับใบนี้กลมกินุษ แนวทางล่างแบบสี่ตัวนะ ก็แบ่งปัน สองสามแปดเก้า สองสามแปดเก้านะ ก็แบ่งปันสี่ตัวเป็นแนวทาง สองสามแปดเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ กลมกินุษนะ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ตานะท่านตาแบ่งปันแนวทางวิ่งบนล่าง แบบ ตัวเดียวเนาะ ก็ แนวทางที่ประพันธ์มาสรุปแล้วก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสี่ก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดนะท่านแบ่งปันเจ็ด ตัวเดียวนะ แบ่งปันเจ็ดหนึ่งตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ท่านตะนะท่าน ตะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้นะกลมกินุษอีกหนึ่งใบ หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดนะ ก็แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง บนนะ ท่านกลมเกนุษเนาะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ กลมเกนุษชุดเต็มสองตัว ล่าง ก็แบ่งปันหนึ่งสอง หนึ่งห้าสองห้าเก้าสอง เจ็ดสองเจ็ดเก้าเก้าห้าหนึ่งเก้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้า แปดเจ็ดแปดเก้า เก้าสี่สามเก้า สามห้าสามสองหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง และก็ รวมนะ รวมยี่สิบชุดนะเป็นแนวทาง ชุดเต็ม ชุดเต็มสองตัว ล่าง ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งแบบสองตัวล่าง แบ่งปันหนึ่งสองหนึ่งกับสองนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสามแล้วก็สี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งกับสอง แบ่งปันหนึ่งแล้วก็สองนะ ก็ขอบคุณมากนะ แนวทางที่แล้วสามสี่ก็พันสาม แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งกับสองนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งแบบสองตัวนะท่าน แบ่งปันสี่กับเก้านะ ก็ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันสี่กับห้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่กับเก้า แนวทางที่แล้วก็ผ่านครบสองตัว ก็ แนวทางที่ประพันธ์มา สรุปแล้วก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน ก็ ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับข้อมูลที่แบ่ง ปัน ไปต่อกันครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางสิบ สิบบน แบบเจ็ดตัวนะ ก็ดับสามตัวเหลือ เจ็ดตัว ก็ อดีต ก็สรุปแล้วก็ผ่านอดีตสรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับนะเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะท่าน ก็แบ่งปันศูนย์เจ็ดสองห้าหกสี่เก้านะ ศูนย์เจ็ดสองห้าหกสี่เก้า ก็ ดับไปหนึ่งสามแปดนะท่านดับหนึ่งสามแปดนะ ดับสามตัวก็เหลือเจ็ดตัว ศูนย์เจ็ดสองห้าหกสี่เก้าต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็อีกหนึ่งแนวทางบน แบบสามตัวนะ ก็แบ่งปันสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์นะ ก็แบ่งปันสามตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล แนวทางที่แล้วก็สามสองศูนย์ก็ผ่านนะห้าเก้าสามก็ผ่านหกเก้าศูนย์ก็ผ่าน หนึ่งหนึ่งหกก็ผ่านห้าเก้าแปดก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง หนึ่งศูนย์นะ ใบนี้ครับแนวทางร้อยสิบหน่อยร้อยสิบหน่อย ดับ ตัวเดียวนะ ก็แบ่งปัน ดับตัวเดียว แนวทางที่พาพันมาสรุปแล้วก็ผ่านนะท่าน ดับตัวเดียวผ่าน ก็มีหลุดบ้างนะห้าเก้าสามหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ขาดเก้านะดับเก้า ก็ขอบคุณมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้เนาะใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งแบบสามตัว วิ่งแบบสามตัว ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างเนาะ หกศูนย์สามกับหกสองหกหลุดนะ ก็ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเจ็ดนะท่านห้าหกเจ็ด ในท่านที่แล้วก็สามสี่ห้าพัน สามสี่ห้า ผ่านสี่ผ่านห้า ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ ก็แบ่งปันสามตัว สามตัวนะสามตัว ก็สรุปแล้วก็ อดีตผ่านนะอดีตผ่าน ในทันที่แล้วสามสี่ห้าพันสี่พันห้า ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสามสี่ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสองสามสี่ครับท่าน สามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้แนวทางดับคู่บนล่างนะ แนวทางดับคู่บนล่าง สี่สามสามสองแปดเก้าห้าศูนย์ศูนย์เก้า สามสี่สองสามเก้าแปดศูนย์ห้าเก้าศูนย์ หกหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดหก สี่ห้าสองห้าแปดเจ็ดหนึ่งสองห้าสี่ห้าสองเจ็ดแปดสองหนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างแรงครับนะแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะใบนี้ก็ แบ่งปัน ชุดเต็มล่างนะ ท่านนี้ก็ แบ่งปันนะ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามแปด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด สองศูนย์นะท่าน คัดสามสอง สามห้า สามแปด แปดสอง แปดสาม แปดห้า สองศูนย์ เก้าแปด ก็แบ่งปันหลายชุดนะท่าน ก็คัด คัดแปดชุดนะ คัดแปดชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้แนวทางบนอีกหนึ่งใบนะท่านนี้ก็แบ่งปันหลายแนวทาง แนวทางวิ่งบนเนาะใบนี้ก็วิ่งแบบสี่ตัวครับท่านหนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่แนวทางที่แล้วก็สองสามสี่ห้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสองสามสี่สี่ตัว ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราก็จะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณอย่างมากครับผมนะ